ายวันผมจองวันเดียวได้เลยนะขอบคุณทุกคนนะที่แล้วก็ อันนี้ 350 ซีซีอันนี้650 ซีซีแต่คันนี้ซื้อมา200,000กว่า คันนี้ผมขายใครเอา150,000เอาไปเลย650ถูกกว่า
ซื้อมาเท่าไหร่นะ
350
ขาย150,000
ใช่ซื้อมา150,000แหละ ขายราคาเดิมเลย แต่งเพิ่มไปเยอะมากนะแต่งเพิ่มไปเยอะมากดูสวยเลย มาแล้วสีใหม่
เขาเหนื่อยกับตัวเองมาก
มันขับง่ายไงเบื่อแล้วบิ๊กไบค์ ป๊าป๊านั่ง มาตัวนี้ limited นะมีแค่ไม่กี่ร้อยคันในไทย
ๆจ้า
แล้วก็ อันนี้ครับ เมื่อกี้ปกติจองหลายวันผมจองวันเดียวได้เลยนะขอบคุณทุกคนนะ แล้วก็ อันนี้ 350 ซีซีอันนี้650 ซีซีแต่คันนี้ซื้อมา200,000กว่า คันนี้ผมขายใครเอา150,000เอาไปเลย650ถูกกว่า
ซื้อมาเท่าไหร่นะ
350
ขาย150,000
ใช่ซื้อมา150,000แหละ ขายราคาเดิมเลย แต่งเพิ่มไปเยอะมากนะแต่งเพิ่มไปเยอะมากดูสวยเลย มาแล้วสีใหม่
เขาเหนื่อยกับตัวเองมากๆ
มันขับง่ายไงเบื่อแล้วบิ๊กไบค์